โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม XDogs จากเซิร์ฟเวอร์ไทยกันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเปิดในส่วนตัวของกาชาหีบสมบัติเนาะก็ผมดองมาประมาณ สาม วันประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณ สามสี่ วันได้ แล้วก็ของผมเนี่ยเหตุผลที่มาเปิดเนี่ยเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีกิจกรรมเปิดหีบครับอ่ากิจกรรมเปิดหีบเนี่ยครบ แปดพัน แต้มเนี่ยเราจะได้ไอ้ที่เลือกเศษตัวละคร แปดสิบ เศษ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับเราจะได้ในส่วนตัวของอ่าเศษตัวละครที่แบบสุ่มเนี่ยนะครับสีแดงเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็จะได้ใบคูปองเนี่ยนะครับมาด้วยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมมองว่ากิจกรรมที่ค่อนข้างควรเล่นมากๆเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวของกิจกรรมเปิดหีบตัวนี้นั่นเองเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมต้องการกระดูกครับกระดูกในการอัพลูฟี่กับลิงของผมเนี่ยมันไม่พอมันก็เลยต้องมาเปิดจากไอตัวหีบนี้ครับนะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ก็เลยจำเป็นจริงๆที่จะต้องมาเปิดหีบนะครับไม่งั้นอัพของไม่ได้แล้วก็ไอที่อัพอุปกรณ์เนี่ยครับตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่ามันไม่พอเหมือนกันเห็นไหม มันไม่พอเหมือนกันครับมันก็เลยต้องมานั่งเปิดหีบนี่แหละนะเผื่อใครดองไว้ก็สามารถจัดได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี ผมเนี่ยเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาอัพของเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่ามีทรัพยากรในการอัพเนาะก็ถ้าถึงแบบว่าสุดแบบเนี้ยนะครับก็ต้องมานั่งเปิดของเปิดของเหมือนผมนี่แหละนะครับเนาะก็เปิดไปเลยเอาให้มันสุดนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยถ้าได้ประมาณแบบว่า แปดพัน แต้มเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่าเปิดกล่อง สีเขียวเนี่ยได้เจ็ดร้อยแต้มแล้วเพราะว่าผมเนี่ยมีประมาณเจ็ดร้อยกล่องเนาะหนึ่งกล่องเท่ากับหนึ่งแต้มนะครับแต่ว่ากล่องอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแบบพอแหละนะครับเปิดมาได้แต้มแล้วเราก็เอาแต้มอ่ะตอนนี้เปิดกล่อง ห้าพัน กล่องนะครับ ไอตัวแต้มเนี่ยผมคิดว่าพอเปิดมาได้เรื่อยๆเนี่ยเราสามารถรับกล่องเนี่ยจากตัวตรงนี้ได้ผมมองว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับผู้เล่นสายฟรีพอสมควรกดไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมอ่ากล่องส้มเนี่ยหนึ่งกล่องเท่ากับห้าสิบแต้มผมบอกเลยว่ากล่องส้มเนี่ยดีกว่ากล่องแดงนะครับกล่องแดงเนี่ยมันจะได้คูปองก็จริงมันจะได้เศษตัวละครเอ้ยมันจะได้ตัวละครโอกาสออก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สีแดงก็จริงครับแต่มันไม่ได้แต้มตรงนี้ และถ้าเรายิ่งได้แต้มตัวนี้นะครับเยอะเนี่ยไอ้กล่องสีส้มเยอะเนี่ยนะครับมันยิ่งทำให้เราได้แต้มตัวนี้เพื่อไปปลดล็อกกล่องอื่นๆแถมยังมันยังนับแต้มนะครับจากตัวนี้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยได้สีแดงก็ดีแต่ว่าตอนนี้ได้สีส้มเนี่ยเอามาปลดล็อกแต้มกล่องตัวเนี้ยผมมองว่าดีกว่าด้วยซ้ำนะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวกดกล่องนี่ครับ อ่าอันนี้คือกล่องละสิบแต้มนะครับถ้าผมมีสองร้อยเนี่ยเท่ากับว่าผมมี สองพัน แต้มนะเห็นไหมประมาณ สองพันหนึ่งร้อย แต้มเลยด้วยซ้ำนะครับกดไปเรื่อยๆเลย นะครับกดไปกดไปรัวๆอ่า สองพัน แต้มนะครับเห็นไหม กดกล่องสีฟ้าเนี่ยได้แต้มค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม สองพันเจ็ดร้อย แต้มนะครับกดไปปังเนี่ยได้ยี่สิบกล่องครับได้เนี่ยห้ากล่องเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมกดอันนี้ต่อนะอีกสิบกล่องแล้วก็กล่องสีม่วงเนี่ยเท่ากับยี่สิบแต้ม อ่าประมาณนี้กดไปได้กล่องแดงอ่าอันนี้ผมกดก่อนอันนี้เท่ากับยี่สิบแต้มนะครับกล่องสีม่วงเท่ากับยี่สิบแต้มผมมีสามสิบกล่องก็ประมาณ อ่าหกร้อยแต้มนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสได้ตัวสีแดง สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่น่าจะได้นะอ่าได้ครับชูเทโนจิดีอยู่นะสังเกตตอนนี้ผมได้ สี่พัน แต้มแล้วนะครับได้ สี่พัน แต้มแล้ว อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะมากดกล่องนี้ครับกล่องนี้เนี่ยเท่ากับห้าสิบแต้มแสดงว่าตอนนี้ผมมีสี่สิบกล่องเท่ากับ สองพัน แต้มนะอ่ะกดไปเลยครับแล้วเราจะได้แต้มตัวนี้อีกประมาณ สองพัน แต้มเพื่อมาได้กล่องนะครับลุ้นกล่องแล้วก็โอกาสออกตัวละครสีแดงประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่าดีครับดี โอเคเอา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ออกสามตัวว่ะโอเคอยู่นะโอเคครับเฮ้ยผมว่าได้ตัวเดียวก็ดีละเฮ้ยเอาอีกแล้วชูเทน ชูเทนกับไอตัวโลลิมาลัวครับ meta พี วี พี ในเซิร์ฟไต้หวันอ่าลูฟี่ ผมอยากปั้นลูฟี่ครับดีครับดี โอเค เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ไม่ต้องการตลอดมันมาตลอดเลย เฮ้ย หกพัน แต้มเลยครับอ่ะอีกสามกล่องครับ อ่าแบทแมนโอเคแบทแมนเนี่ยในตัวของเซิร์ฟไต้หวันก็เลทอ่าเป็น meta เหมือนกันนะครับปั๊บเข้ามาอ่าเนี่ยได้อีกยี่สิบกล่องแสดงว่าเราได้อีก หนึ่งพัน แต้มนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดสีฟ้าก่อนแล้วกัน เนี่ยดีมากนะครับได้ทีละยี่สิบกล่องยี่สิบกล่องอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยคือเหตุผลที่ผมมองว่ากล่องสีส้มเนี่ยมันดีกว่ากล่องสีแดงเพราะว่าโอกาสได้แต้มมันเอาไปทำอย่างอื่นได้เยอะครับโอกาสได้แต้มมันเอาไปทำเล่นกิจกรรมได้เอาไปเล่นในส่วนตัวของตัวของกิจกรรมตรงนี้ของมันเองได้ด้วยนะครับกดเข้าไปเนี่ยเห็นไหมได้กล่องสีแดงเห็นไหมได้พวกนี้ต่อด้วยนะครับอ่ะกดอันนี้ครับ บึ๊บเข้ามา เฮ้ยเออทุกครั้งกำลังจะบอกเลยว่าทุกครั้งเนี่ยมันได้ตัวละครสีแดงทุกรอบเลยอ่าโอเคฮาร์ลีควินเก่งเหมือนกันในเซิร์ฟไต้หวันโอเคเดี๋ยวเรามาปั้นนะครับอ่ากดอีกครับอ่าฮาร์ลีควินอีกและก็ แปดพัน แต้มแล้วด้วยครับอันนี้คือผมพอแล้วนะ ในส่วนตัวของการเปิดกล่องเนี่ยนะครับ โอเคอันนี้คือผมจะเก็บไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องสีแดงเนี่ยอีกสี่สิบกล่องนะครับให้เพื่อนๆดูเลยว่าโอ้โหโอกาสออกตัวละครเนี่ยนะครับ อ่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะได้ตัวอะไรบ้างนั่นเองนะ อ่าแล้วก็กิจกรรมนี้นะครับสามารถเล่นได้ห้าครั้งอันนี้ผมผมหนึ่งทับห้าไปแล้วเนาะแล้วก็ระยะเวลาเนี่ยเหลืออีกประมาณสี่วันนะครับก็ ถามว่ามีโอกาสที่จะได้อีกครั้งไหมต้องมารอดูครับว่าเราจะแบบว่าบุญมีหรือเปล่าเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการผ่านด่านทุกครั้งที่เราผ่านด่านเราจะได้ในส่วนตัวของทรัพยากรทรัพยากรเป็นกล่องเป็นอะไรอย่างนี้มาด้วยนะครับมันจะสุ่มออกด้วยก็หลักๆอ่ะเดี๋ยวมาเปิดในส่วนตัวของกล่องแดงเนี่ยอย่างที่บอกครับโอกาสออกนายพลแดงเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วของผมเนี่ยเกลือกล่องแดงเยอะมากนะครับแต่กล่องแดงเนี่ยมันดีตรงที่มันจะได้คูปองตรงนี้ มันจะได้คูปองตรงนี้เยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นกล่องแดงเนี่ยเผื่อใครหาคูปองเนี่ยเปิดกล่องแดงครับนะประมาณนี้แล้วก็ผมเกลือมากวันนี้ค่อนข้างโชคดีมากๆนะครับว่าได้ตัวกล่องส้มเนี่ยนายพลสีแดงเนี่ยออก สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเปิด สิบ กล่องอ่ะได้ สาม ตัว สอง ตัวเยอะมาก ผมมองว่าไม่รู้ว่า rate เขาปรับใหม่ให้มันดีขึ้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมากดดูนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างน้อยต้องออก สาม ตัวของผมเคยไม่ออกเลยสักตัวก็มีโอเคแบทแมนครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยโอเคชูเทน เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออก สอง ตัวอย่างเงี้ยแต่สังเกตว่าเราได้คูปองเยอะมากครับเห็นไหมสังเกตครับเนี่ยมันจะเป็นซะอย่างเงี้ย โอเคอู้ Holy shit กังฟู come on man โอเคโลลิอีกตัวหนึ่งโอเคชูเทนมันต้องอีกตัวโอเคสี่ตัวอันนี้คุ้มครับผมเคยได้สูงสุดห้าตัวอ่าห้าตัวแบทแมนสองตัวเหรอเฮ้ยโอเคอยู่นะ โอเคกังฟูครับโอเคหมูโอเคแบทแมนอ่ะห้าตัวอย่างเงี้ย rate โอเคโอ้โห rate ออกเยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งกังฟูแล้วปัญหาคือเซิร์ฟไต้หวันไม่ปรับด้วยอ่ะฮาร์ลีควินดีครับตัวแบก อ่ะฮาร์ลีควินผมได้สองตัวนะเมื่อกี้ อ่ะห้าตัวแล้วครับ หกตัวเฮ้ยเจ็ดตัวเหลือเชื่อเฮ้ยหนึ่งตัวสองตัวครับกังฟูสามตัว สี่ตัวครับห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวกังฟูออกสองฮาร์ลีควินออกสองเหลือเชื่อ โอเคดีครับมาทรงดีแล้วกังฟูทุกรอบ เฮ้ยเอาอีกตัวหน่อยไหมโอเคกังฟูสองตัวครับ <laughs> แสดงว่ากล่องนี้คือออกประมาณอ่าสามตัวก็คือกังฟูสองกังฟูนี่คือมาทุกรอบมาทุกกล่องมาแม่งแบบไต้หวันก็ไม่ปรับอะไต้หวันกากยังไงก็กากอย่างนั้นนะครับคือเรียกได้ว่าโอ้โหเหลือเชื่ออ่ะไต้หวันครับให้ดู skill skill กังฟูนี่แบบหืม ผมผมเหลือจะเชื่อเหมือนเดิมหมดทุกอย่างอ่ะ สร้าง damage แถวหน้า สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าโจมตีธรรมดาเนี่ยนะครับจะดูดเลือดแล้วก็ใช้ skill เนี่ยดูดเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้ครับก็คือบวกเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่เลือดลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ damage เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้ครับก็คือเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นานสามรอบคือแม่งกากยังไงก็กากอย่างนั้น <laughs> และคือมันขยันออกด้วยสิอะไรประมาณนั้นน่ะเออฉันก็เลยว้าวุ่นเลยมึงขยันแบบถ้ามึงจะขยันขนาดนี้นะก็หลักๆเนี่ยสังเกตนะครับเปิดกล่องสีแดงเนี่ยเราจะไม่ได้แต้มเลยเพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าเฮ้ยยิ่งได้กล่องส้มเนี่ยผมมองว่ายิ่งดีนะครับยิ่งดีเลยอ่าสังเกตตอนนี้ของผมเนี่ยอ่ากระดูกเนี่ยมาเป็น สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วจากเมื่อกี้ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เพราะฉะนั้นผมเลือกอัพได้หนึ่งตัวละครผมจะเอาลูฟี่นะครับเอาลูฟี่ก่อน อ่าแล้วก็อย่างที่บอกครับคือของผมเนี่ยตอนนี้มี อี เอ็กซ์ พี เนี่ยประมาณ ห้าร้อย เอ็ม นะครับห้าร้อยล้านนะนะก็เรียกได้ว่ายังไงก็พอครับเนี่ยเห็นไหมระดับต่อไปเนี่ยคือต้องใช้กระดูก สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็ตัวละครหลักเนี่ยใช้ สองหมื่นสี่พัน เพราะฉะนั้นผมจะอัพตัวละครหลักก่อนแล้วค่อยมาอัพลูฟี่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อัพตัวละครหลักเนี่ยมันไม่สามารถอัพลูฟี่ได้เห็นไหมนะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งที่ผมอยากให้เขาอัพเข้ามานะครับก็คือตัวนี้เลย อัพในส่วนตัวของอ่าอะไรอ่ะอยากให้มันมีอัพดาวทีเดียวโอ้โห เหลือเชื่อครับกังฟูสามดาวส้มครับไม่ได้ทำอะไรด้วยนะ อ่าฮาร์ลีควินครับ ดาวแบบว่าเอ้ยผมลืมผมลืมเดี๋ยวผมไปเปิดอันนี้เพิ่ม อ่าฮาร์ลีควินเนี่ยนะครับเป็นดาวส้มแล้วอ่าตัวนี้ครับนี่สังเกตกล่องตัวนี้นะครับมันจะสุ่มเศษตัวละครสีส้มนะครับไอ้สีแดงผู้ผิด อ่าสุ่มนะมันจะสุ่มนะครับอ่าประมาณนี้แล้วก็อันนี้เปิดไปเดี๋ยวเลือกเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปตัดสินใจนะอันนี้คือกล่องเลือกนะครับกล่องเลือกเนี่ยผมมีหนึ่งร้อยสามสิบห้ากล่องเนี่ยผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมจะเอาไป อยากทำลูฟี่แหละแต่ว่าตอนนี้ฮาร์ลีควินของเซิร์ฟแบบว่าเซิร์ฟไต้หวันคือมัน มันเป็นตัวแบกนะครับอ่าโอเคชูเทนโดจิเนี่ย อ่าสี่ดาวไอ้ห้าดาวห้าดาวส้มนะครับดีนะโอเค ไอรอนแมนนะครับ อ่ะก็แสดงว่าเดี๋ยวพวกลูฟงลูฟี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมต้องไปอัพต่ออีกทีนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยแนะนำว่าให้ดองใบกาชาเนี่ยไว้เพราะว่ากิจกรรมเปิดกาชาเนี่ยมันยังไม่เข้ามาอย่าเพิ่งเปิดกาชาตอนนี้เปิดแค่กล่องก็พอเนี่ยผมแนะนำว่า กิจกรรมในตอนเนี้ย เราควรเล่นไปตาม step ที่เกมเขามีกิจกรรมมาให้อย่างเช่นตอนนี้มันจะมีกิจกรรมที่เป็นแบบว่าไอตัวเปิดกล่องอ่าใช่ไหมได้แต้ม แปดพัน แต้มใช่ไหมครับแต่ว่ากิจกรรมกาชาเนี่ยมันยังไม่เข้ามาซึ่งมันออกไปแล้วรอบอ่ารอบแรกใช่ไหมครับแนะนำว่ารออีกรอบหนึ่งน่าจะอีกประมาณสามวันสี่วันข้างหน้านะครับมันจะทยอยเปลี่ยนเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าสมมติใครเปิดกาชาตอนนี้อยากทำตัวเทพๆเนี่ยนะครับแต่อ่าแล้วสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยแบบเฮ้ยพอมันมีกิจกรรมเปิดกาชามาเนี่ยแล้วอยู่ๆเพื่อนๆแบบเฮ้ยไม่มีใบกาชาว่ะผมบอกเลยว่าเซ็งนะครับโอเคได้ อันต่อไปอ่ะได้อ่ากระดูกอีก หมื่นห้าพัน ไอ้ได้กระดูกอีก หมื่นหกพัน แล้วก็ได้ใบกาชาอีกเก้าสิบใบ ตอนนี้คือผมดองใบกาชาแบบว่าประมาณร้อยกว่าใบแล้วมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดแต่ผมยังไม่ได้ไปลง dungeon หอคอยต่อนะเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหกสิบใบครับถ้าผมได้อีกประมาณเก้าสิบใบเนี่ยก็เป็นประมาณสองร้อยกว่าแล้วตอนนี้ผมดองด่านตัวนี้ไว้นะครับยังไม่ได้ลงเลยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะกะว่าจะลงแบบยาวๆทีเดียวอะไรประมาณนี้เลยนะก็หลักๆเนี่ยคือจะประมาณนี้แล้วกันแนะนำประมาณนี้เพื่อนๆจะทำตามหรือไม่ทำตามเนี่ยก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเราจะได้กันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ